สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปปลูกหอมปลูกกระเทียมเด้อจ้า ปลูกหอมปลูกกระเทียมไว้ถ้ากินช่วงหน้าฝนเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิปลูกอยู่ข้างเฮือนเนาะจ้า เป็นสวนครัวนั่นล่ะจ้า สวนครัวข้างบ้าน อันที่เฮาเคยถ่ายรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้า ก็สิปลูกสีหนานยาวๆ แหน่เนาะจ้าพี่น้อง สิปลูกกระเทียมกับหอมรวมกันเนาะจ้า หลังจากเฮาเตรียมแปลงแล้ว บาดนี้ก็สิมาลงกระเทียมเลยเด้อจ้า กระเทียมนี่ก็เป็นพันธุ์อยู่สวนเฮาเองเนาะจ้า เป็นกระเทียมไทยกีบน้อยเนาะจ้าพี่น้อง บ่แม่นกระเทียมจีนเนาะจ้า ลักษณะของกระเทียมไทยก็จะมีกลิ่นหอมแรงเฉพาะตัวเนาะจ้า แต่ว่าตอนปลูกออกมาก็หัวใหญ่ปกติเด้อจ้า แต่ว่าข้างในจะเป็นกลีบน้อยๆ แบบนี้เนาะจ้า ซึ่งต่างจากกระเทียมจีนจ้า วิธีการก็แยกออกมาเป็นกลีบแบบนี้จ้า แล้วก็ดำลงไปเนาะจ้า ระยะห่างระหว่างหัวกระเทียมนี่ก็คือ 5 เซนเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิดำไปเรื่อยๆ จนว่าเบิดพันธุ์มันนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็สิดำไว้ถ้าเป็นแนวเนาะจ้า เอาแนวปลูกต่อไป แล้วก็สิเอาไว้ถ้ากินหน้าฝนเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากปลูกกระเทียมแล้ว บาดนี้สิมาปลูกหอมแดงเนาะจ้า หอมแดงนี่ก็เป็นพันธุ์ที่เฮาเอาแนวไว้จากสวนเฮาคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เลาะๆ เขาสิเบิดเนาะจ้า ที่เฮาตากแห้งไว้ เฮาก็สิเอาหัวเวียนมาปลูกไปแบบนี้เรื่อยๆ เนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีหอมมีกระเทียมไว้ถ้ากินแบบปลอดภัยอะจ้าพี่น้อง กินสบายใจเนาะจ้า กินของที่เฮาปลูกเองเนาะจ้า นี่ก็สิดำไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิดำรวมกันเนาะจ้า หนานนี้ตั้งใจสิปลูกเทิงกระเทียม หอมแดง แล้วก็หอมบัวเลยเนาะจ้า หอมบัวเลยก็สิปลูกส้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกจนว่าหมดพันธุ์มันนี่ล่ะจ้า หมดต้นพันธุ์ หมดแนวที่เฮาเอาไว้เนาะจ้า วิธีการเก็บเฮาก็เก็บใส่ถุงตาข่ายไว้เด้อจ้าพี่น้อง ไว้ถ้าปลูกเนาะจ้า แล้วก็เก็บไว้ในหม่องแห้งๆ เนาะจ้าพี่น้อง อากาศถ่ายเท บ่มีความชื้นเนาะจ้า เขาก็สิเก็บได้โดนเนาะจ้า ฮอดยามเฮาก็เอาออกมาปลูกเฮ็ดแนวต่อไปได้อีกเนาะจ้า หลังจากที่เฮาปลูกได้ประมาณ 7 มื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดภาพไปให้เบิ่งผลงานหลังลงหัวได้ 7 มื้อเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า หลังจากปลูกได้ 7 มื้อ ก็เริ่มสิมียอดก็เริ่มสิแทงยอดอ่อนออกแล้วจ้าพี่น้อง นี่เฮาก็ปลูกหนานนี่มีเทิงกระเทียม หอมแดง แล้วปลายหนานนั่นเป็นหอมเลยเด้อจ้า ปลูกอยู่ข้างๆ กันกับแปลงหนานผักแป้นเนาะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกอยู่ในสวนครัวข้างบ้านนี่ล่ะจ้า ข้างๆ ก็มีต้นบักเขือเนาะจ้า ปลูกไว้แถวหนึ่งไว้ถ้ากิน นี่เนาะจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นหอมเลยจ้า ปลายแปลงพุ้นเป็นกระเทียมกับหอมแดงเนาะจ้า ก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า นี่ก็ปลูกอยู่ในสวนครัวจ้า จั่งในคลิปนี้เลยจ้าพี่น้อง เป็นสวนครัวข้างบ้านเนาะจ้า ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง คันถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปดีๆ มาฝากคือเก่าล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า